เรื่องราวดราม่าร้อนๆที่ทำให้ชาวกัมพูชาหัวร้อนแบบสุดๆเมื่อสาวญวนใส่ชุดไทยแสดงความเป็นไทยในนครวัด มีการแต่งกายชุดย้อนยุคพร้อมกับแสดงธงชาติไทย และรวมถึงพระบรมฉายาลักษณ์ราชวงศ์ไทยลงไปในคลิปของเธอ แถมยังมีการใช้เพลงประกอบเป็นเพลงละครเรื่องบุพเพสันนิวาส รวมถึงมีเสียงประกอบในวิดีโอว่า Hello Thailand คลิปนี้คลิปเดียวทำเมืองเขมรสั่นสะเทือนไปทั่วอาณาจักร สร้างความไม่พอใจและเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากในชาวกัมพูชา สาวญวนคนเดียวทำเสียวไปทั้งเมือง เรามาฟังมุมมองความคิดชาวเขมรกันดูครับ ว่าพวกเขาระบายความไม่พอใจออกมาอย่างไร มุมมองชาวเน็ตเขมรท่านแรกครับ
จุดประสงค์ของการกระทำแบบนี้มันคืออะไร เยี่ยมชมนครวัดเขมรแท้ๆแต่กลับมีการแสดงวัฒนธรรมไทย มีการแสดงธงชาติไทยรูปพระมหากษัตริย์ไทย แถมยังมีคำว่า Hello Thailand อีกด้วย นี่มันคือการแสดงความไม่เคารพต่อประเทศกัมพูชาชัดๆ
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงได้รับอนุญาตให้ถ่ายรูป ในขณะที่สวมชุดไทยในปราสาทนครวัด ซึ่งที่ผมรู้ผู้หญิงคนนี้เป็นชาวเวียดนาม วัดเขมรไม่เคยห้ามชัวชาติใดๆมาเยี่ยมชม เราต้อนรับคนทุกประเทศที่ต้องการมาเที่ยว แต่ถ้าหากพวกเขาเหล่านั้นไม่เคารพจิตวิญญาณของเขมร พวกเราก็ไม่ยินดีที่จะต้อนรับพวกเขาเช่นกัน
มุมมองท่านต่อมาครับ
พวกคุณคิดยังไงกับการดูถูกบรรพบุรุษและจิตวิญญาณของคนเขมร จากคนเวียดนามคนนี้ ขอเรียกร้องให้กระทรวงการท่องเที่ยวกระทรวงวัฒนธรรม และหน่วยงานอัปสราลงมาดูแลและดำเนินการกับชาวต่างชาติรายนี้ด่วน
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
โจรก็มีความพยายามที่จะขโมยก็รู้กันอยู่ว่านครวัดเป็นของเขมร และอยู่ในเขมรต่อให้พวกเขาพยายามสักแค่ไหน โจรก็ยังเป็นโจรอยู่วันยังค่ำ ทั้งพวกสยามและเวียดนาม
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
เธอคนนี้เป็นคนเวียดนามและคนเวียดนามบางคนก็รักเขมรนะ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงแต่ละคนก็มีความคิดที่ไม่เหมือนกัน ฉันไม่เชื่อว่าชาวเวียดนามจะเกลียดกัมพูชา และชาวกัมพูชาบางคนก็รักเวียดนามมาก
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
พวกเขาทำวิดีโอสวัสดีประเทศไทยและมีภาพอะไรที่เกี่ยวกับไทย พวกคุณรู้สึกอย่างไรกับเรื่องนี้บ้าง พวกเราควรมีการเรียกร้องให้เขาลบวิดีโอและขอโทษกับชาวเขมรทุกคน
มุมมองท่านต่อมาครับ
เราต้องมีการเข้มงวดมากขึ้น หวังว่าจะมีการลงโทษคนที่ดูถูกจิตใจของพวกเรา และทำให้พวกเรารู้สึกผิดหวัง
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
เพิ่งได้เห็นวิดีโอของกลุ่มคนเวียดนามเข้าไปถ่ายทำวิดีโอในนครวัด คำถามก็คือทำไมพวกเขาถึงได้รับอนุญาตไปถ่ายทำที่นครวัด แถมพวกเขายังมีการใช้ธงชาติไทยอีก
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทำอะไรกันอยู่ชาวเขมรไปถ่ายรูปทำมาเป็นเข้มงวด แต่ทำไมโจรเวียดนามพวกเขาถึงอนุญาต สำหรับชาวเขมรพวกเราไม่ได้เป็นเจ้าของนครวัดแล้วหรือยังไง
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ทำไมเจ้าหน้าที่ไม่กล้าทำอะไรในประเทศของพวกเราเอง พวกเราเองไม่สามารถถ่ายวิดีโอได้ แต่ว่าชาวเวียดนามกลับมีการถ่ายทำและสามารถเผยแพร่ได้ ฉันรู้สึกโกรธในเรื่องนี้มากจริงๆ
มุมมองท่านต่อมาครับ
รายงานบัญชีของเธอซะเพื่อให้เป็นตัวอย่าง เพื่อไม่ให้มีใครมาทำวิดีโอแบบนี้อีกต่อไปในอนาคต
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
เราต้องโทษกระทรวงอัปสราสิ่งที่ควรห้ามกลับไม่ห้าม แต่พอชาวเขมรจะทำบ้างพวกเขากลับห้ามซะอย่างนั้น เจ้าหน้าที่ไม่ได้ห้ามสาวเวียดนามรายนี้เลย
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
พวกเขาพยายามที่จะขโมยวัฒนธรรมกัมพูชา คนเขมรแท้ๆกลับห้ามมถ่าย แต่คนไทยและเวียดนามกลับถ่ายได้ หรือว่าเจ้าหน้าที่พวกนั้นเป็นคนเวียดนามกันแน่
มุมมองท่านต่อมาครับ
แล้วพวกที่รับผิดชอบนะมันไปตายที่ไหนกันหมด ไม่เห็นว่าพวกเวียดนามมันมาถ่ายรูปกันหรือไง หายหัวไปไหนกันทำไมไม่ทำหน้าที่ แทนที่จะแสดงตัวจับกุมหรือขับไล่พวกมันให้ออกไป
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ฉันคิดว่าพวกอาเซียนต้องไปบอกพวกเวียดนามว่านครวัดเป็นของพวกมันแน่ๆ
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
ถ้าเห็นแค่หนึ่งแชร์สองแชร์ก็ไม่เป็นไรหรอก แต่เนี่ยมันดังมากๆเลยแล้วก็มีการแชร์มากจนเกินไป ช่วยกันตรวจสอบให้ดีนะว่าคนคนนี้เนี่ยมาจากที่ไหน
มุมมองท่านต่อมาครับ
วันที่เราอ่อนแอเขาทั้งสองประเทศก็คอยแต่จะดูถูกซ้ำเติมเรา ไม่เคยมองว่าเขมรของเราดีเลย ฉันไม่เข้าใจเลยว่าเธอคนนี้กำลังสื่อถึงอะไร
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
ก็เห็นเห็นอยู่นะว่ามีเจ้าหน้าที่ของเขมรของเราทำงานอยู่แถวนั้น แล้วทำไมพวกเขาถึงยังกล้าทำแบบนี้ล่ะ
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
ได้โปรดช่วยลงโทษเขาที่ ฉันอยากให้เขาออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการ
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ตามในภาพที่เห็นคนพวกนี้ไม่ลืมตาดูเลยหรือไง ว่าที่นี่คือแผ่นดินของเขมร
มุมมองท่านต่อมาครับ
เป็นไงห่วงแต่เรื่องย้ายประชาชนออกจากพื้นที่ ทำลายกระท่อมของประชาชน แต่ไม่สนใจเรื่องของนักท่องเที่ยวที่ทำร้ายประเทศของตนเอง
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
มันดูดีมากเลยนะฉันสงสัยว่าเขาทำไปเพื่ออะไร จะมีแต่ประเทศเขมรของเราเท่านั้นละมั้ง ที่ยอมให้คนอื่นมาทำอะไรแบบนี้
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
ผู้มีอำนาจในประเทศของเราคิดอะไรอยู่ ถ้าดูจากในคลิปนี้แล้วมันเหมือนกับว่าสองประเทศนี้ กำลังร่วมกันจะแบ่งประเทศของเราใช่ไหม
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
เวียดนามเท่านั้นแหละที่ทำได้ขอบคุณสันติภาพ ชาวกัมพูชาต้องขออนุญาตก่อนทุกครั้งที่จะถ่ายรูป แล้วก็โดนต่อว่าแบบหยาบคาย พอเราถ่ายก็บอกว่ากลัวพวกเราจะบิดเบือนประวัติศาสตร์ที่แท้จริง แต่พอคนอื่นมาถ่ายทำก็ทำตัวเหมือนคนนอนหลับกันหมด
มุมมองท่านต่อมาครับ
ต้องเอาคนโรคจิตคนนี้มาลงโทษให้ได้ พวกเขาเหยียบย่ำแผ่นดินเขมรของเรามากเกินไปแล้ว การกระทำแบบนี้มันก็เท่ากับเป็นการดูถูกคนกัมพูชาของเรา เหตุใดผู้รับผิดชอบนครวัดจึงปล่อยให้โจรเวียดนามและไทย มาเหยียบย่ำหัวใจบนดินแดนของบรรพบุรุษของเราแบบนั้น
มุมมองท่านต่อมาครับ
มีทั้งธงชาติและพระราชาของโจรสยามทำแบบนี้เพื่อจุดประสงค์อะไร ที่จะถ่ายรูปนครวัดวัดนี้คือวัดแห่งกัมพูชา และประเทศของเราก็มีพระมหากษัตริย์ปกครอง นอกจากพวกมันจะมาขยายพันธุ์กันในประเทศของกัมพูชาแล้วยังไม่พอ พวกมันยังกอบโกยเงินของเรา ในประเทศของเรามีทั้งก๋วยจับเวียดนามและก็ก๋วยจับแบบไทยๆด้วย
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ฉันไม่รู้ว่าสมองของคนพวกนี้มันคือสมองเขมรหรือสมองหมากันแน่ ทำไมประเทศเราถึงได้ลำบากขนาดนี้ เมื่อไหร่ประเทศของเราจะสงบสุขจริงๆสักที
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
ถ้าเขมรจะถ่ายรูปก็ต้องขอก่อนถ้าไม่ขอจะผิดกฎหมาย แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ถ่ายกัน แต่พวกจระเข้เวียดนามเนี่ยพวกนางเป็นคนออกกฎหมายหรือไง ทำไมถึงถ่ายได้แล้วก็มาถ่ายด้วยการเหยียบย่ำหัวใจของเขมรเรา
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
หน่วยงานอัปสราควรต้องออกมาอธิบายอะไรบ้างสิ บอกประชาชนของตัวเองบ้างบางทีคนของตัวเองนะจับจัง พอพวกเวียดนามเนี่ยตำรวจไม่เห็นจะจับเลย คนพวกนี้ทำอะไรกันทำไมถึงช่างดูไร้ค่าแบบนี้
มุมมองท่านต่อมาครับ
คนเขมรใส่ชุดพื้นเมืองอยากไปถ่ายพรีเวดดิ้ง บอกว่าต้องขออนุญาตก่อนตามกฎหมาย โดนกล่าวร้องทุกกลายเป็นคดีความ แต่พวกเวียดนามกลับมาถ่ายกันง่ายๆ เข้มแข็งแต่เฉพาะกับชนชาติของตนเอง
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
ฉันต้องขอโทษบรรพบุรุษคนเขมรในชาติทุกๆคน ที่พวกเราดูแลวัฒนธรรมและชั่วชาติของเราได้ไม่ดีพอ เราอาจจะสูญเสียจิตวิญญาณของชาติของเราไปแล้ว ในอนาคตพวกเราคงจะหวังอะไรไม่ได้อีกแล้ว เราสูญเสียทุกอย่างทั้งศาสนาและความมีค่าในตนเอง ที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างเอาไว้ซึ่งมันประเมินค่าไม่ได้เลย
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
พวกเราช่วยกันโปรโมทได้ขนาดนี้ แต่กลับกลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานอัปสรา กลับปล่อยให้คนอื่นมาทำร้ายด้วยเงินเพียงแค่นิดเดียว
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
คนเขมรห้ามถ่ายแต่พอไทยเวียดนามเข้ามาก็ให้เขาถ่ายเฉยเลย นี่เจ้าหน้าที่เขมรหรือเจ้าหน้าที่เวียดนาม
ความคิดเห็นท่านสุดท้ายครับ
คนเวียดนามพวกนี้ทำกับคนกัมพูชาของเราเหมือนอย่างกับสุนัข